สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูทีมงานโชคทวินอีกรอบครับ อันนี้ตัดอ้อยอยู่แถว บ้านหันครับ ขอนแก่นครับ คนละข้างลำน้ำเซินครับ อ้อยงามมากครับ อ้อย ตัดแป๊บเดียวก็เกือบเต็มกระเช้าแล้วครับ มาดู รถฟูโซ่เมื่อกี้ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ มีแปลงยาว อันนี้เครื่องเท่าไหร่
ตั้ง220
220
กฎหมายให้220
อ๋อ
ลากลูก ลากได้
ว่าจะไปนั่งฝั่งนู้นซะหน่อยประตูฝั่งนู้นเปิดไม่ได้ครับ
ไป
เขาเรียกว่าห้ามผู้โดยสารห้ามรับจ้าง
ห้ามผู้โดยสารไง
ห้ามรับจ้างโอ้ยมีที่นอนพร้อมกันเนี่ย
หนาว
โอ้
หนาวผ้าห่มรวม
ตรงนี้ครับอ้อยหนาครับเต็มเร็วมากเลยครับกระเช้าก็เต็มแล้วเนี่ย นิวฮอลแลนด์ครับ เต็มแล้ว มาดูพระเอกกับนางเอกไร่อ้อยผมครับ <laughs> โอ้อ้อยหนามากเลย ถึงว่ามันได้เยอะ ครับ เป็นร่องน้ำด้วย โอ้ โอ้เด็ก กว้าง น้องหลายๆ นี่เรามาดูผู้บ่าวกาฬสินธุ์ครับ
อยากจะได้ข้างไปยืนเกาะอีตั้งนอกใช่เอาเลย
รถเต็มไวมากเลยกระเช้า ดูว่าฟูโซ่ นึกว่าดับ ใส่เกียร์ดูใส่เกียร์ ฮีโน่มาแล้วครับ ทันเวลาพอดีครับ มาก็เทเลย ไปเทนานไหมอ่ะ
ครึ่งวันแหละครับ
ครึ่งวันโอ้ขี่รถยังเยอะอยู่
ครับ
หัวเรืองมาประมาณเท่าไหร่หัวเรืองอ่ะ
ประมาณ5 โมงครับ
5 โมงก็มา โอ้ปีนี้อ้อยงามเหมือนปีที่แล้ว นี่ก็มาดูฮีโน่ครับ อันนี้เครื่อง226ครับ ดูครับเสียเปรม วันนี้นั่งห้องแอร์ครับ ถ่ายคลิป <laughs>
พรุ่งนี้เกียร์มาสัก10 โมงครับประมาณนี้
ดูครับตัวนี้ แป๊บเดียวคันนู้นเต็มแล้ว อันนี้อีกสักพักก็จะเต็มแล้วหางอ่ะ ตอนนี้ก็ฟูโซ่ครับกำลังใส่ให้เต็มแล้วครับ ดูฟูโซ่ครับโอ้ <laughs> ติดหรือเปล่าเลย
ติดแล้วไปแล้ว
ใช่โอ้ โหเฟรมตาย มาดูครับฟูโซ่ครับ ตอนนี้เต็มแล้ว กล่องหน้าเต็มแล้วครับ มาแล้วครับ มาดูจะตรงว่าเนี่ย
มันจะตรงไหมเนี่ย
เร่งแล้ว
ฮะ
เร่งแล้ว
เร่งแล้วปรากฏว่าไม่ตรง
<laughs>
ก็แสดงว่ายังไม่ต่อเนาะ
ต่อเลยเนี่ยผมรอตายอยู่ฮะ
ต้องเคลียร์ก่อน
ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ